ฉันหญิง หญิงสุภาง ตอนนี้ฉันมีลูกเลี้ยงคนหนึ่งชื่อว่าขวัญตา และฉันต้องเป็นแม่บุญธรรมของเธอ แม้ว่าเธอจะเป็นลูกสาวของแฟนเก่าฉันก็ตาม ฉันทำงานที่ร้านดอกไม้ และฉันก็ต้องทำงานที่สำนักพิมพ์ด้วย เพราะว่าฉันเป็นบรรณาธิการที่นั่น แต่ว่าในสัปดาห์นี้ตอนที่ฉันกำลังจะออกจากที่ทำงาน ฉันเดินออกมา คุณนิรุตไม่ได้มารับฉัน เพราะว่าฉันบอกว่าฉันจะกลับด้วยตัวเอง ฉันดูรถเอาไว้แล้ว แต่ตอนนี้ฉันก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อ ตอนที่ฉันเดินออกมาฝนก็เริ่มจะตก ฉันเห็น เด็กสาวคนหนึ่งมายืนรอรับฉันอยู่ที่หน้าสำนักงาน ฉันตกใจนิดนึงในตอนแรกที่เห็นเธอ ขวัญตายืนถือร่ม และเธอก็มารอรับฉันกลับบ้าน ฉันเลิกงานเย็นกว่าเวลาเลิกเรียนของเธอหลายชั่วโมง ฉันไม่นึกเลยว่าฉันจะเห็นขวัญตามารอรับฉัน และเธอก็ทำแบบนี้บ่อยๆ เวลาที่บางวันท้องฟ้ามีเมฆครึ้มและเหมือนฝนจะตก ขวัญตาจะมายืนรอรับ และเธอก็จะถือร่ม กางร่มให้ฉันก่อนที่จะไปขึ้นรถ และกลับด้วยกัน คุณแม่คะ หนูมารับคุณแม่ค่ะ ฝนใกล้จะตกแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่ทำงานเหนื่อยไหมคะ ระวังจะเปียกนะคะคุณแม่ ฉันก็ดีใจอยู่นะ ที่มีลูกสาวมารอรับฉันทุกเย็นแบบนี้ แต่เพื่อนที่ทำงานฉันก็เริ่มจะรู้ว่าฉันน่ะมีลูกแล้ว แม้จะเป็นลูกเลี้ยง แต่บางคนที่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของฉันก็เริ่มจะสนใจว่า ตอนนี้ฉันน่ะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว และมีลูกสาวที่โตแล้ว อายุ 15 แล้วด้วย น้อยคนจะรู้ว่านี่คือลูกสาวของแฟนเก่า เพื่อนบางคนในสำนักงานเดียวกันคนที่ไม่สนิทมาก หลายคนก็คงจะคิดว่าขวัญตาน่ะเป็นลูกสาวของฉันจริงๆ ทั้งที่ไม่ใช่ เพราะหน้าตาเราเองก็ไม่ได้เหมือนกันเลย ฉันไม่ได้ไปแก้ต่างเรื่องเหล่านั้น ปล่อยให้ทุกคนเขาพูดไปโดยที่ไม่ได้ไปบอกอะไรใคร ว่าขวัญตากับฉันเป็นอะไรกัน ขวัญตาจ๊ะ ไม่ต้องมารับแม่ทุกวันแบบนี้ก็ได้ ลูกน่ะควรจะอยู่ที่ร้านทำการบ้าน ออกมาแบบนี้มันก็อันตรายนะ แม่น่ะกลับเองได้ ก็คุณแม่ยังไม่ซื้อรถขับกลับเอง ขวัญตาก็เลยเป็นห่วงค่ะ ไม่อยากให้แม่ต้องกลับบ้านลำพังนะคะ แล้วก็กลัวว่าคนที่เขาไปส่งแม่ จะทำไม่ดีกับแม่ด้วยนี่คะ แม่ทำงานกลับเย็นทุกวันเลย จะไม่ให้ขวัญตาคอยเป็นห่วงได้ยังไงคะ แต่หนูเองก็ยังเรียนอยู่นะ ไม่ใช่ธุระที่จะต้องมารับแม่แบบนี้เลยนะขวัญตา ไม่เป็นไรค่ะแม่ก็ขวัญตา อยากมารับแม่นี่คะ แม้ว่าขวัญตาจะไม่ได้กลับบ้านกับแม่ตอนออกจากโรงเรียน แต่อย่างน้อย ตอนเนี้ย ขวัญตามารับแม่ที่ทำงาน ขวัญตาจะได้กลับบ้านด้วยกันกับแม่ไงคะ ฉันขอโทษนะที่ไม่มีเวลาไปรับเธอ หลังเลิกเรียนทุกทีและทำให้เธอต้องกลับบ้านเองตลอด เพราะว่างานฉันเลิกเย็นประจำเลย แต่ฉันสัญญานะว่าวันไหนถ้าเกิดว่าฉันเลิกงานก่อนเวลาที่หนูเลิกเรียนน่ะ ฉันจะไปรับที่โรงเรียน ฉันสัญญา เพื่อทดแทนเวลาที่หายไป ขอบคุณนะที่มารับฉัน แต่หนูไม่ต้องทำแบบนี้อีกแล้วก็ได้ ฉันดูรถเอาไว้แล้ว และฉันรับปากว่าฉันจะขับรถให้ได้ เพื่อที่จะกลับบ้านด้วยตัวเองน่ะ ไม่มีอะไรหรอกขวัญตา หนูไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ฉันก็กลับบ้านเองแบบนี้มาตั้งนานแล้วแหละ ตั้งแต่สมัยที่ฉันทำงานที่อื่นแล้ว ยังไงขวัญตาก็ยังเป็นห่วงค่ะ ในเมื่อฝนตกหนักออกแบบนี้ เรารีบกลับกันเถอะนะคะ ดูเหมือนว่าขวัญตาจะกลัวว่าคุณนิรุตจะไปส่งฉัน หรือกลัวว่าฉันจะไปเจอใครระหว่างทางกลับบ้าน เธอคงจะเหงา ฉันคิดแบบนั้น เพราะว่าฉันเลิกงานเย็นจริงๆ และปล่อยให้เธอต้องอยู่คนเดียว ขวัญตาคงจะเป็นเด็กขี้เหงาสินะ ตอนที่เธออยู่กับคุณยายสงสัยว่า คุณยายแม่ของเกวลินจะดูแลเธออย่างดีมาก และแทบไม่เคยห่างกันเลย ตอนนี้ขวัญตาต้องอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีทั้งแม่และยาย มีแต่ฉันที่เป็นแม่เลี้ยง ความรู้สึกของเธอฉันเองก็พยายามจะเข้าใจ แต่ว่าการที่ฉันต้องกลับบ้านกับเด็กคนนี้ ทำให้การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวของฉันนั้น มันได้เข้ามาชีวิตของฉันมากขึ้นกว่าเดิมซะอีก กับบทบาทที่ฉันต้องทำตัวเป็นแม่เธอ ฉันพยายามวางตัวให้ปกติที่สุด ฉันรู้ว่าแม่บางคนก็ทำตัวกับลูกเหมือนกับเพื่อนกัน เหมือนกับพี่สาวน้องสาวด้วยซ้ำ ในเมื่ออายุต่างกันแต่ว่าก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนกับลูกสาวของตัวเองได้ ฉันเห็นแม่ที่มีลูกแท้ๆ และทำแบบนั้น ฉันก็อยากจะวางตัวเป็นเพื่อน คลายเหงาให้กับขวัญตาได้บ้าง ลึกๆฉันก็คิดนะว่าไม่ใช่เพราะว่าฉันรักเธอเหมือนลูกหรอก แต่เพราะว่าฉันแค่อยากจะทำหน้าที่ให้ดี ทั้งการเป็นแม่คน และการทำงานก็เท่านั้น แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่หนักหนาสำหรับฉัน คนที่ไม่เคยมีลูกของตัวเอง และไม่เคยคิดว่าจะเลี้ยงดูใครได้มาก่อน อีกใจหนึ่ง ฉันก็รู้สึกขัดแย้งอีกแล้วล่ะ ทำไมฉันต้องมาทำหน้าที่นี้ด้วย ฉันไม่ได้อยากเป็นแม่คน ฉันไม่ได้อยากจะเลี้ยงลูก ฉันไม่เคยรักเด็ก ฉันไม่ชอบเด็กด้วยซ้ำ ฉันพยายามจะมองขวัญตาเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลย แต่เธอก็อยู่ในการอุปการะของฉัน ฉันควรจะเกลียดเธอ หรือฉันควรจะรู้สึกยังไงกับเธอ ทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้ เหมือนกับสวรรค์ลงโทษฉันยังไงอย่างนั้นเลย ฉันทำอะไรผิด ฉันถึงต้องอยู่กับเด็กคนนี้ ลูกสาวของคนที่ทำให้ฉันต้องเจ็บปวดสาหัสในชีวิต แต่ฉันก็ต้องอยู่กับเธอเนี่ย หลายวันต่อมา ขวัญตา สอบ แล้วก็เข้าสู่ช่วงปิดเทอม เธออยู่ที่ร้านดอกไม้ซึ่งเป็นงานพิเศษที่เธอทำ ในร้านเธอคอยช่วยทุกคนได้ดีมาก ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังกลับเย็นอยู่บ้าง ฉันพยายามหาเวลากลับมาเร็วขึ้น เพื่อที่จะกินข้าวกับขวัญตาตอนเย็น ลินดายังคงโทรมาและชวนฉันไปกินข้าวที่ร้านอยู่ ฉันก็ไปกินข้าวที่ร้านเธอบ้าง แม้จะไปคนเดียว เพราะว่าขวัญตาน่ะไม่ยอมไปด้วย ฉันช่วยเธอขายดอกไม้ในเวลาที่ฉันว่างจากงาน และปล่อยให้ขวัญตาได้ทำการบ้านอย่างเต็มที่ ฉันกลัวว่าการทำงานที่ร้านจะเบียดบังเวลาเรียนของเธอ และทำให้เธอทำการบ้านได้ไม่เต็มที่ และเรียนได้คะแนนน้อยลง อีกหน่อยเธอก็ต้องโตขึ้นและสอบเข้ามหาวิทยาลัยและมีงานทำ ถึงตอนนั้นถ้าเธอได้มีครอบครัวและโตเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ ฉันคงจะหมดภาระสักที ไม่ต้องคอยดูแลเธออีกต่อไปแล้ว จะว่าไปตอนนี้เธอก็เป็นสาวมากพอที่จะดูแลตัวเอง แต่ยังไงฉันก็ยังเป็นห่วงอยู่ คงเพราะว่าในอดีตเคยเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นเยอะมาก ไม่ว่าคนเราจะอายุเท่าไหร่ ก็บอกไม่ได้ว่าจะเจอกับเรื่องเลวร้ายอะไรอีก และเจอกับอุบัติเหตุอะไรในอนาคต ฉันไม่อาจจะวางใจได้ ไม่ว่าจะเด็ก หรืออายุแค่ไหนก็ตาม ฉันกลัว ลึกๆแล้วฉันกลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบที่เคยเกิดขึ้นกับเกวลิน หรือตัวฉันเอง ช่วงปิดเทอมนั้น ฉันอยู่ที่บ้าน ซึ่งข้างล่างเราเป็นร้านดอกไม้ ขวัญตาแต่งตัวเหมือนจะออกไปข้างนอก เธอขึ้นมาหาฉันพร้อมกับดอกกุหลาบดอกหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังจัดแจกันดอกไม้อยู่ข้างเตียง
คุณแม่คะ กุหลาบดอกนี้สวยมากๆเลยค่ะ ขวัญตาเลือกเองเลยอะค่ะ จะเอามาให้คุณแม่นะ
ขอบใจนะจ๊ะ หนูเอามาจัดแจกันนี่ก็ได้นะ กลิ่นหอมดีคงจะสวย แม่จะเอาวางไว้หัวนอนน่ะ
ค่ะคุณแม่ คุณแม่ชอบดอกกุหลาบที่สุดใช่ไหมคะ ในบรรดาดอกไม้ในร้านนะคะ
แม่ชอบดอกกุหลาบ สีขาวแล้วก็สีแดงนะจ๊ะ และหนูล่ะชอบดอกอะไร
หนูชอบดอกลิลลี่ค่ะคุณแม่ ลิลลี่สีขาวนะคะ แล้วก็สีชมพูด้วยนะคะ มันดูน่ารักอ่อนหวานดูเป็นผู้หญิงดีค่ะคุณแม่ คุณแม่คะ
มีอะไรหรือเปล่า และนี่แต่งตัวแบบนี้จะออกไปไหนเหรอขวัญตา
หนูมีนัดกับเพื่อนนะคะ จะออกไปเที่ยวกันค่ะ คุณแม่คะ วันเสาร์อาทิตย์หน้าหนูขอไปค้างแรมกับเพื่อนได้ไหมคะ กลุ่มของเราจะไปตั้งแคมป์กันบนเขานะคะ ไปแค่ 2-3 วันเท่านั้น
ค้างแรมข้างนอกเหรอ ไปที่ไหนล่ะ กี่วัน กี่คืน แล้วเพื่อนที่ไปด้วยน่ะมีใครบ้าง ขวัญตาบอกชื่อเพื่อนมาและฉันก็รู้ว่าหนึ่งในนั้นมีผู้ชายด้วย ฉันเกิดกังวลขึ้นมา ขวัญตาเป็นเด็กสาวอายุ15 ปีหน้าเธอก็จะอายุ16 และขึ้นม.4 เธอเป็นสาวแล้ว มีประจำเดือนแล้ว การไปค้างกับเพื่อนที่มีเพื่อนผู้ชายอยู่ด้วย ทำให้ฉันเป็นกังวล นี่หนูคบเพื่อนผู้ชายตั้งหลายคนเลยเหรอ
แต่ก็มีเพื่อนผู้หญิงไปด้วยกันค่ะ
แม่ว่ามันจะไม่ค่อยดีนะ ถ้าต้องไปต่างจังหวัด โดยที่มีเด็กผู้ชายไปด้วยกันน่ะ ตั้งหลายคนแบบนั้นน่ะ
แต่ว่าพักกันคนละห้องค่ะ ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะคุณแม่
เขาเป็นแฟนของเพื่อนลูกเหรอ ผู้ชายที่ไปด้วยเนี่ย
มีทั้งแฟนเพื่อนแล้วก็ที่เป็นเพื่อนของหนูที่เป็นผู้ชายค่ะ
เสาร์อาทิตย์หน้า แม่ว่างพอดี ลูกจะออกไปข้างนอกอย่างนั้นเหรอ
ได้ไหมคะ หนูขอไปเที่ยวกับเพื่อนไปตั้งแคมป์บนเขากันได้ไหมคะ
ใจฉันรู้สึกไม่ดีเลย ฉันไม่ได้อยากจะห้ามเธอเรื่องนี้แต่ว่าฉันเผลอคิดถึงอดีต ฉันจำได้ในอดีตนั้น พี่เกวลินก็เคยขอฉันแบบนี้ เธอไปทำงานต่างที่ แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะเกวลินน่ะชอบสนิทกับเพื่อนผู้ชายในกลุ่มของเธอ ฉันคิดถึงเรื่องนั้นและฉันก็โกรธขึ้นมา เกวลินเคยหายไปหลายวัน เพราะว่าเธอไปติดอยู่บนเขากับพวกเพื่อนๆ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นหรือเปล่า แต่ไม่กี่เดือนต่อมา เกวลินก็มาบอกฉันว่าเธอตั้งท้อง ฉันคิดถึงเรื่องนั้นและฉันก็กำมือแน่นด้วยความโกรธ และความกลัว ฉันกลัวมากและตัวก็เริ่มสั่นด้วย ฉันกลัวว่าจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นอีก ครั้งหนึ่ง แต่ครั้งเนี้ย จะเป็นกับคนอีกคน ก็คือขวัญตาลูกสาวของเกวลิน ที่กำลังโตเป็นสาว และกำลังอยู่ในวัยเรียนรู้ อยากรู้อยากลองอะไรใหม่ๆ ฉันกลัวจริงๆ ฉันก็เลยบอกเธอไป ถ้าแม่ไม่ให้หนูไป จะว่าอะไรแม่ไหม วันเสาร์อาทิตย์มีงานเทศกาล คนจะมาซื้อดอกไม้กันเยอะมาก และพนักงานก็ลาหยุดช่วงนั้นด้วย ทุกคนจะไม่ค่อยอยู่กันที่ร้าน ถ้าแม่ต้องขายดอกไม้คนเดียวไม่มีคนช่วย อาจจะต้องปิดร้านเลยนะ อีกอย่าง แม่ไม่อยากให้ขวัญตาไปค้างแรมกับเพื่อนตอนนี้ แม่ว่าหนูยังเด็กเกินไป ที่จะไปค้างแรมไกลๆบนเขามันอันตราย แล้วก็ไปต่างจังหวัด แม่ไม่แน่ใจว่ามันจะโอเคนะ ไม่ได้อยากจะห้ามหนูนะ แต่แม่แค่หวังดีและแม่เตือนว่ามันอันตรายเกินไป แม่เป็นห่วง ถ้าหนูต้องไปอยู่ไกลๆนะ
คุณแม่จะไม่ให้หนูไปเที่ยวกับเพื่อนๆเหรอคะ แต่ใครๆเขาก็ไปกันนะคะ
แม่ไม่อยากให้หนูไป แต่ถ้าหนูจะไปจริงๆ ก็คงห้ามไม่ได้นะ แต่ก็ขอให้ติดต่อแม่ตลอดถ้าหนูจะไป
ขวัญตาไม่ค่อยได้เที่ยวข้างนอกเลยค่ะ ก็ไม่ได้ว่าขวัญตาอยากจะไปกับเพื่อนๆพวกนั้นมากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าปิดเทอมขวัญตาก็อยากจะไปเที่ยวบ้างก็เท่านั้นเองค่ะ ทำไมคุณแม่ต้องห้ามขวัญตาด้วยคะ คุณแม่หญิง
ก็แม่รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย คงเป็นลางสังหรณ์ของแม่ละมั้ง ถ้าไปเที่ยวใกล้ๆแบบไม่ค้างคืนก็ยังโอเคนะ แต่ถ้าไปค้างคืนตั้งหลายวันอย่างเงี้ย แม่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แม่กลัวนะว่าหนูจะอยู่ไกลเกินไป กว่าที่แม่จะดูแลได้ ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งอยู่ด้วยกันไม่นาน แต่ว่าอยากให้รู้ว่าแม่ก็เป็นห่วงหนูเหมือนกันนะขวัญตา
ถ้าคุณแม่ไม่อยากให้หนูไปจริงๆ หนูไม่ไปก็ได้ค่ะ
ขวัญตามองหน้าฉัน เธอยิ้มแล้วก็เดินออกไปจากห้องเลย เธอไม่พูดอะไรและไม่เถียงด้วย ฉันรู้ว่าขวัญตาเป็นเด็กที่ดีมาก เธอไม่เถียงผู้ใหญ่ แต่ว่าฉันก็รู้สึกแปลกใจ ฉันไม่ได้ห้ามเธอถ้าเธอจะไปจริงๆ แต่ฉันก็พูดเอาไว้ว่าฉันไม่อยากให้เธอไป ฉันบอกความรู้สึกของฉัน ไม่รู้ว่าขวัญตาจะตัดสินใจยังไง ฉันก็คงจะปล่อยเธอถ้าเกิดว่าเธอยังดื้อ แต่ในใจฉันอะไม่อยากให้เธอไปเลยจริงๆ เพราะฉันกลัวว่าจะเกิดเรื่องแบบในอดีตขึ้นมาอีก แล้วฉันจะรับไม่ไหว เพราะเธอยังอยู่ในวัยเรียน และยังมีอนาคต ถ้าเธอจะต้องเหนื่อย ในวัยแค่นี้มันก็คงจะลำบาก ฉันอยากจะสอนอะไรเธอหลายอย่าง แต่ฉันก็ไม่กล้า เพราะว่าฉันยังไม่ได้สนิทกับเธอมากขนาดนั้นน่ะ ฉันอยากจะสอนเธอว่าการเป็นผู้ใหญ่ต้องทำอะไร ต้องป้องกันยังไง ต้องดูแลตัวเองแบบไหน แต่ฉันก็ใช้ความเป็นแม่ของฉันสั่งห้ามเธอเอาไว้ก่อน เพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาอย่างที่ฉันกลัว เสาร์อาทิตย์นั้นขวัญตาออกไปข้างนอก ฉันเป็นห่วงเธอเพราะว่าฉันโทรไปแล้วเธอก็ไม่รับ ฉันว่าเธอจะต้องหนีฉันและแอบไปเที่ยวบนเขากับเพื่อนๆแน่ๆเลย ฉันเป็นห่วงมาก ฉันตามหาเธอ ตอนเช้าฉันยังเห็นรถจักรยานของเธอที่ใช้ส่งดอกไม้ วางอยู่ข้างๆร้านเลย แต่ว่าตอนเย็นฉันก็ไม่เห็นมันอีกแล้ว ฉันเดินตามหาขวัญตาไปทั่วเมืองเลย ไม่รู้ว่าเธอไปไหน เธอขี่จักรยานออกไปไหนนะ ฝนก็ใกล้ตก ฉันเลยถือร่มออกมาด้วย และในตอนนั้นฉันก็เห็นจักรยานของขวัญตา และเธอก็เดินลากจักรยานมาใกล้ๆกับที่ร้าน ฉันถือร่มไปหาเธอ เพราะฉันเป็นห่วงมากว่าเธอหายไปไหนมา ขวัญตาหนูไปไหนมาเนี่ย แม่หาทั่วเลยนะ โทรศัพท์ก็ไม่รับ
ขวัญตาไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกไปด้วยค่ะคุณแม่
แล้วนี่หนูไปไหนมาเหรอ แม่นึกว่าหนูไปเที่ยวกับเพื่อนๆซะอีก แต่ก็เห็นไม่ได้เก็บกระเป๋าออกไป นึกว่าจะไม่พอใจที่แม่ห้ามวันก่อน ถ้าหนูอยากจะไปเที่ยวจริงๆอ่ะแม่ก็ไม่ว่าอะไร แต่ว่าเราต้องคุยกันสักหน่อย เพราะแม่อยากจะให้หนูระวังตัว ถ้าต้องมีเพื่อนผู้ชายไปด้วยน่ะ แต่ถึงจะไม่มีเพื่อนผู้ชายแม่ก็จะต้องห่วงอยู่ดี เพราะว่าบนเขามันอันตรายนะ อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้กับหนู ขวัญตา หนูอย่าโกรธแม่เลยนะที่แม่ตัดสินใจแบบนี้
ไม่ใช่ค่ะ หนูไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ หนูแค่ขี่จักรยานไปส่งดอกไม้ เพราะว่ามีลูกค้าเขาสั่งด่วน หนูก็เลยไปส่งค่ะ อยู่ไม่ไกลนี้ แล้วก็ลืมเอาโทรศัพท์ออกไป แต่บังเอิญเจอเพื่อนระหว่างทางเลยแวะคุย ก็เลยกลับมาช้าค่ะ ตอนนี้หนูกลับมาแล้วค่ะคุณแม่
โล่งอกไปทีแม่ก็ตกใจหมด นึกว่าหนูหายไปไหนมาตั้งนานน่ะ มานี่สิ ขวัญตา ฝนใกล้จะตกแล้วนะ กลับบ้านด้วยกันเถอะ
แม่คะ
ขวัญตาหันมองหน้าฉัน ดวงตาของเธอเป็นประกายเลย เธอมองฉันและเธอก็แก้มเป็นสีชมพู ก่อนที่เธอจะยิ้ม ฉันไม่รู้ว่าเธอคิดอะไร ตอนที่เธอมองฉันแบบนั้นน่ะ มีอะไรหรือเปล่า หนูเป็นอะไรเหรอ ขวัญตา ยิ้มอะไรน่ะ มีเรื่องดีอะไรเหรอจ๊ะ
คุณแม่คะ วันเสาร์อาทิตย์เนี้ย ถ้าหนูไปเที่ยวกับเพื่อนๆไม่ได้แล้ว หนูไปเที่ยวกับคุณแม่แทนได้ไหมคะ ในเมื่อคุณแม่เป็นห่วงหนูขนาดนี้ คุณแม่หญิงคะ คุณแม่หญิงพาหนูไปเที่ยวได้ไหมคะ หนูอยากจะไปค้างแรมกับคุณแม่หญิงนะคะ เราไปเที่ยวต่างจังหวัดกันได้ไหมคะ หนูปิดเทอมแล้ว แล้วก็อยากจะไปเที่ยวกับคุณแม่สองคนนะคะ
ว่าไงนะ เธออยากจะไปเที่ยวกับฉันเหรอ ไปค้างแรมไปตั้งแคมป์อะนะ
ใช่ค่ะคุณแม่ ได้ไหมล่ะคะ เราทำแบบนั้นด้วยกันได้ไหมคะ หนูไม่เคยไปค้างแรมกับคุณแม่เลยอะค่ะ กับคุณยายก็ไม่เคยด้วยค่ะ แม้แต่กับเพื่อน
ฉันมองหน้าขวัญตาและฉันก็คิดว่าฉันควรจะทำยังไงดี ฉันไม่ได้ไปเที่ยวข้างนอกมาตั้งนานแล้ว ฉันเอาแต่ทำงานนานมากที่ฉันไม่คิดถึงการไปเที่ยวต่างจังหวัดเลย แต่ฉันต้องไปกับเด็กคนนี้ ลูกสาวของเกวลินน่ะเหรอ ลูกเลี้ยงของฉันเนี่ยนะ จะไปค้างแรมด้วยกันบนเขาสองคน มันอาจเป็นทางเลือกที่ฉันไว้ใจและปลอดภัยมากกว่าที่จะพาเธอไปเที่ยวในวันหยุดช่วงปิดเทอมแบบนี้ ฉันเห็นหน้าขวัญตา ฉันคิดถึงเกวลินขึ้นมาและฉันก็รู้สึกสงสารที่ ขวัญตาแทบไม่เคยไปเที่ยวนอกบ้านเลย และฉันควรจะให้รางวัลกับการที่เธอเป็นเด็กดี ใช่ไหมนะ แต่อีกใจฉันก็ขัดขืน ฉันไม่อยากให้เราต้องใกล้ชิดกันไปมากกว่านี้ ฉันไม่อยากที่จะต้องรักเธออย่างลูกคนหนึ่ง ฉันไม่อยากให้เป็นแบบนั้น แต่เพราะรอยยิ้มของขวัญตา ช่างเหมือนกับรอยยิ้มของเกวริน เวลาที่พี่เกลดีใจ ก็จะทำหน้าแบบนี้ เพราะพี่เกลเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวมาก โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติและต่างจังหวัด ฉันเห็นสีหน้าแบบนั้น ฉันก็ปฏิเสธเธอไม่ได้ เหมือนกับที่ปฏิเสธเกวลินไม่เคยได้ ตอนที่เธอขอฉันว่าจะขอไปเที่ยวกับเพื่อน แม้ว่าฉันจะไม่พอใจ แต่สุดท้ายฉันก็อนุญาตทุกที เพราะฉันเป็นแบบนี้มันถึงได้เกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นในอดีต เพราะว่าฉันตามใจพี่เกลมากเกินไป เกวรินถึงได้ทำเรื่องแบบนั้น จนกลายเป็นปัญหาแบบนี้ และปัญหานั้น มันก็บานปลาย จนกลายมาเป็นเด็กคนนี้ ที่ยืนอยู่ตรงหน้าฉัน ขวัญตา ฉันคงปล่อยให้เธอไปลำพังไม่ได้ ฉันคงต้องตามใจเธออีกครั้ง แต่ฉันจะไปกับเธอด้วย ได้สิขวัญตา แม่จะพาหนูไปเที่ยวเอง
ดีใจจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะคุณแม่หญิง หนูอยากจะไปเที่ยวกับคุณแม่หญิงสองคน มาตั้งนานแล้วอะค่ะ
อยู่ดีๆขวัญตาก็พูดแบบนั้น ฉันรู้สึกเอะใจกับคำว่าตั้งนานแล้ว ที่เธอบอกฉัน ตั้งนานแล้วหมายความว่ายังไง เธออยากไปเที่ยวกับฉันสองคนตั้งแต่ตอนไหนกันแน่นะ